เปลี่ยนอีกแล้ว มันว่ามันพอเปลี่ยนเขาเลยเปลี่ยนนะลืม
เขาเปลี่ยนบ่ปู่
เขาเปลี่ยนพ่อกับต้องเปลี่ยนน้ำเขาตัวเดียว
ครับ
ขั้นว่าเปลี่ยนลูกร้านกระต่ายเรียบ
ได้เรียบแล้วปู่
ถึงมาโง่ว่าง่ายเอาแต่ตัวเก่าอยู่ หาคือว่าขั้นวางก็คือ ก็เขาจะวางมือกับทั้งเกิดเขาคือทั่ว ก็เขาจะว่าวันที่12ก็ยังว่าจะเป่าคือจะเป่าคือมันบ่ทันใจมือคือเกิด มันก็คือเมื่อเราบอกอยู่
ซื้อแล้วครับปู่
จ่ายว่าบาท ไม่คู่ข้างจ่ายค่ะเต็มกระเป๋าอันงะ
ปู่บ่ล็อกไว้ลูกไอ้หลานรถปู่
มันหลอกว่าไงกันยังว่ามันไว้ใจเขาบ่ได้ พอไปเบิ่งวุ่นวุ่นวุ่นวายกันด้วย จังจะกองคณะก็เอาแน่บ่ได้
ครับปู่
มันจะถือขานั่งใหม่บ่อย่าไปหาชั่วคืนลูกเด้อ ว่าที่แรกก็ตั้งหม้อก็ว่าถือออกดู หาไก่มือจะเราพักกันชับขนเดี๋ยวปัดชุ่มกันมาเลย
ไม่ติปู่
เพราะเราปวดหัวเอาก็คือลูกหลานรู้ทักก่อนลูก
หยุดบ่ได้แล้วปู่
ถ้าเอาคลิปเกิดแค่เดียวลูกถ้าเอาคลิปเกิดแค่เดียว
เอา17เทื่อเดียวเนาะปู่สาธุสาธุ
สาธุครับ
ถ้าเอามือนั่นเข้าไป
ครับผม
ครับ
มันยากมันทำมันเหมือดได้พ่อกับเห็นใจเมื่อคู่คือกัน เมื่อคู่กูชูเออเนาะ ว่าฉันว่าก้มก็มือเข้าลูก
ครับปู่
ว่าพอเปลี่ยนเด็กว่าฉันให้ไงให้คือแต่ว่าอันงาม งามนะมาเว้าตัวไม่อีกเด้อว่าฉันว่า ไอ้แม่มันเหมือนโลดอันนี้ยังก็ได้ ว่าคือม่วนว่าฉันกูชูให้ปูแล้วว่าฉันมาคู่กับพ่อมาคู่ ว่ามันใจหาย พ่อกับใจหายน้ำก็เคยลืม
ครับปู่
เขาเนี่ยเป็นผู้เปลี่ยนอยู่ว่ามันพอนะ พ่อเปิดขอดแม่นั่นล่ะ ลูกหลานก็ฝากความหวังนั่นน้ำปูตาว่าแม่นบอก
ครับปู่
พ่อก็เป็นพละกำลังไปดูเด้อ ไปตัวไปช่วงเขาพ่อไปง่ายง่ายเลยลูก ว่ามันพ่อไปง่าย เพื่อพ่อสิเข้าไปหาเขาได้นะ พ่อต้องวานค่าร่มคุณนะ ค่าร่มมีเท่าไรเมื่อยืมจะมาขึ้น
ครับปู่
จนได้ชื่อละชื่อหาคือเพิ่งเอาไป คือหาคือว่าคือไปประกวดร้องเพลงนะลืม
ครับปู่
มันได้พลาด มันได้เป็นคิวคือเฮาคือเขาไปกองสลาก เขาจะให้คิวหาคือพอรอได้ก็รอรอบ่ได้ก็ต้องรอเขาว่า พ่อก็เลยเข้าไปฟังเขาเกลือใจคือมือมันบ่เหมือนของเฮากับมือ ตายแล้วเนี่ย ว่ากองฉลากกับวงว่าเรื่องรึบเรื่องด่างกูน่ะเฮ็ดจังไงล่ะวะ
พอลูกหลานจับหลายแล้ว
ว่ามันว่าเขาของปู่ตาด้วยนี่ว่า ถ้าของผู้อื่นมันเขาบอกบ่คือกันเนี่ย มันคือเฮ็ดจังซั่นเรื่อง ตายเมื่อตายเรียบเมื่อคือเบาปากเปียกปากขีดว่า บักเขียดกวนกับบ่ทันมา
ครับ
บ่ทันมาตั๋วมู ก็งอมาตั๋วแห่งว่าคือเรื่อง
ครับปู
ฟันทุ่งคุณเรื่อง ขายมือขายแรงขายดวนไม่มือผ่านไม่มือผ่านหนึ่งปีไม่มือผ่าน บ่รู้เรื่องออกมาน่ะพอมาผ่านอะไรก็ได้ เลือดบ่เรื่อง
สู่ปูตาไปหรอปู
เมื่อเขาพูดแต่เมื่อไรก็นั่นถือเรื่อง
ครับปู
เขามาเขียนกันน้อยไปก็แค่เหมือน มันเปิดกันแข่งเรื่อง
ครับปู
ก็ยังมึงมาแปะมาแปะมาถือเรื่องของพ่อกัน เป้าแปะเป้าแปะมันก็ได้อยู่ดื้อ
ครับ
เนาะ มาเขียนกันฟันกระทุ่งฟันกระทุ่งด้วย ขาดแล้วขาดอีกมุ่งกับมุ่งอีกมันก็คือทุ่งไม้ก็คือ
หลานต้องไปบ่ปู
ถามมาแล้วปีมาแล้วเกิดเกิดคือช่วงไม้เพราะว่ากันกล่าวฝากถาม
ครับ
ยังหาฟันดูแล้วมันงงเหมือนเราที่พอว่า แต่ไปคือรายการกับเขาแล้วมันว่ามันข้างเท่ากับมัน
บ่แม่นติปู
ของเท่าราคาที่เหมือนเนี่ย ตัวนี้ก็ห้ามออกตัวนี้ก็ห้ามออกว่า โอ้คือแค่เครื่องไม้ทับใบเรื่อง
ครับปู
มือแล้วพอถือไปอีกแล้ววนก็เริ่ม
ครับ
ลูกหลานใจเย็นก็เฝ้าคือ เรียกเปลี่ยนแปลงรู้คืออากาศนะ ว่าหันกาว่าคึมมันบ่ระลูก วันนี้เริ่มคึมแล้วคึม
ปูคือว่าเสียรถอีแหล่ไปมัดจำไปปู
มาจำก็คือเสียรถถึงมัน แล้วมามันบ่มาช่างห้า กูกันยังว่าคือค่อยปูรีไปก็บอกว่าคือ16
ส่วนปูนี่ไปปู
ปูรีก็คือเขาทั้งคมได้ ว่าเคยเข้าไปในเมืองง่ายๆจะคือ
แต่ว่าข
คือแค่ผักแค่ไปมันคือรู้ว่าเรื่องเฮ้ยกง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 บายกว่าขามงานน้ำข้าง คือเอาใครไปดีเนาะ ปูนี่ก็คือถือว่าคือเด้อเขาทั้งคมบ่เปิดเบ้ากับบ่เปิดแขวกับทั้งบ่มือ ข้างปูกากับพ่อคือกากับคนใดเนาะ
ปูต้องมานี่ปู
ปูบุญมากกับว่า
ปูบุญมากเลยปู
บุญมากนี่ก็คือ เรื่อง แม่เรื่อง
คือ
แม่น่ะพูดถึงไปรับกันได้ปัดขึ้นนี่ คือเก่งเรื่อง
ครับ
เลขถูก
ปูบุญมากโอ้ จำได้บ่เรื่อง
จำได้ครับ
มึงว่าเกิดมาคู่ไงนะ
ครับ
เขียนใช้คู่ไปไงนะ
ครับ
คือโคตรคือออกคือว่าคือฉลาดเลย ข้าวกับพ่อเนาะเนาะ
ครับ
ปู่บุญมาคนเดียวที่จะ พาไปได้กับปู่ตาเนาะ
ครับปู
ปู่นี่เนี่ยเท่าไร ไปเพราะเขาทั้งโคกนั้นเราอันนี้ก็ยังว่าไปน้องกันได้หรือ คือ โอ้ยืมหัวคือมากเลย ถือว่าผ่าน ถ้าปู่บุญมาจัดรับรองผ่านยืม
ครับปู
อันนี้ก็คือรู้เรื่องเลย มือนั่นก็ไปเว้ากับปู่บุญมารู้ วันเกิดเมื่อคู่น่ะ เมื่อคู่ว่าจุดธูปให้ลูกให้หลานอีพอว่ากันให้ปู่บุญมาน่ะ เขียนลงมือกับปู่ตา ปู่บุญมาก็เขียนทั้งเราเมาแล้วบุญเรื่อง
ครับปู
หัวชักหัวขวดเรื่อง
หัวซักหัวขวมติปู
เขียน269มาเรื่อง
ครับ
มันแมงว่าก็ว่าหกกับเก้ามันคือบอกว่าค่ะ ว่าหกกับเก้ามันก็คือแล้วเพราะว่า มันก็กลับไปคือเก่าเพราะว่าหัว เอาหัวลงเอาหัวขึ้นกับตัวเดียวกันนะ269จังเขียนนะลืม
ครับปู
แล้วก็ว่าแล้วบ่วิ่งเลยลืม มันไม่เคยยื่นให้ แล้วก็ว่ามันตั้งหัวชักหัวขวางก็ตามเขาลืมคือวันเกิดเมื่อคู่เขาก็กินก็ได้รก ถ้ากินปืนน้าว่าใช่ไหม หาเมื่อคู่เกิดหรือปืนนาก็กินหาเขาคือพ่อ
เกิดอีกติปู่
หาเขาคือพ่อว่าแค่ให้เราจักโบกเนาะว่าค่ะ เขากันนาเหี่ยวนาเหี่ยงรุ่นกันเนาะมวลของคน
ในจันบักใหม่ได้เหรอปู แม่ครู่ก็หาบักใหม่ถวายอยู่
ก็ถือวิ่งจะหมากไม่นะ ไอ้ผู้ของมึงเมานี่ผัดว่าเฮ็ดบุญเนาะ เฮ็ดบุญพ่อก็ทำใจเนาะก็ว่าบ่มึงเรามึงยา ปัดห้าพัดลงไปก็โอ้แต่ครวดครวด มันขรำแนวจ้ะ ขั้นบ่ขรำคือบ่เอาจากโบกเด้อมาทางนี้ว่าใช่ว่า นั่งบ่ทันเดียวเด้อ
ครับปู
ม่วนคือขั้นถือเอาให้จักทางบ่ได้เรื่อง
ให้ครับ
เอานางรำนำบ่ปู่
เอาก็คือไปตกลงกัน
ครับปู
ค่ะ
ตกลงกันได้ไหมเนี่ย
ได้เจ้าค่ะ
ได้ครับปู
ได้ไหม
ได้ครับ
ได้เจ้าค่ะ
ถ้าได้งวดนี้นะปู่บุญมาบอกว่าโอ้ยข่าวว่าค่ะเขาไม่ได้แก่เหมือนว่าค่ะเอาไหมว่าค่ะ ขั้นได้ว่าชื่อชิปเก็ตหนึ่ง ให้เขาเอานั่งร่ำมาร่ำให้คอยบึ้งด้วยว่าค่ะ
ครับปู่
คือข้นเกลียวกับปู่ตาพร้อมนะ
ครับ
เนาะ
เดี๋ยวซอยจุไปนำปู่
ใส่จุบ่ปู่
ข้อคู่กับมาอันเดียวกันนะข้อเดียวกัน
ครับปู่
ข้อเดียวกันข้อเกลียวคือไงคือกัน
ครับปู่
ค่ะ
เพราะมันธรรมดาเลย รู้หันกับว่ามันธรรมดาเรื่องพุ่มไงเรื่อง
ครับปู่
ค่ะ
คือเอาหมอรำบอกอยากได้รู้ว่าค่ะหมอรำกับมากว่าค่ะ โอ้ยเมื่อครัวจะมากได้หมดคือข้านจัดว่าค่ะ ข้านร่างครัวว่าค่ะ
เอานั่งร่ำล่ะปู่
เอาแต่นั่งรำเอาคือเนาะ
ครับปู่
ของเงาก็ว่าเอาแล้วเนาะ
ครับ
เอาแต่นั่งรำเนาะ
ครับปู่
ให้อึ้งนั่งนั่งรอยเปิดโอ้ยโอนโอนเอ็น ว่าจะคือนะเนาะ
ครับปู่
แม่เงือ จะคือตกลงได้
ครับปู่
เจ้าค่ะปู่
ตกลงโอเคเนาะ
โอเคครับ
โอเค
จะว่าร่ำดูไข่ร่ำดูบ้านเมื่อคู่นั่นแหละหลังนั่นแหละ
ครับ
หลังไม่
ครับปู่
จำได้เพราะหลังไม่
จำได้ครับ
ร่ำหันเลยเพราะว่าปู่บุญมาอยากดูนางรำเนาะ
ครับ
สัญญาว่าอะไรเรื่อง
ล่ำ
สัญญาเจ้า
ล่ำทางหน้าบ้านหรือหลังบ้านปู่ ครับ
มันก็ร่ำข้างหน้าเพื่อจะไปร่ำดูโกงไหมผู้ใดคือเบิกผู้ใดคือหวังเรื่องให้ถามได้บอก ร่ำดูด้านหน้าฉันกลัวโอ้ยยืมกับ ปึกเนาะ ที่ไปที่ร่ำดูกี่มันไม่ผิดกฎหมายอยู่บ่ร่ำก็ได้
แล้วแต่พินิจมายังไปล่ำอยู่ข้างบ้านเนาะปู่
เมื่อแล้วมันเป็นบ้ามันก็ไปร่ำตัว เขาก็ให้ร่ำด้านหน้าแต่ตัวร่ำเนาะ
ครับปู่
มันบ่ได้ผิดกฎหมายอีหยังได้ร่ำก็ได้บ่ได้จดลิขสิทธิ์ ถ้าร่ำหน้าบ้านมันผิดเขาบ่ว่าเลยร่ำหน้าบ้านมันจะถูกเขาจะนั่ง
ล่ำหน้าบ้านมันจังถูกกันบ่ปู่
คือไปคืนร่ำทั้งบ้านก็คืนร่ำกัน มีคนห่างรู้บ่
277/11
คือได้ คือได้คือขาดลืม
ครับปู่
กูได้เพิ่มมือแล้วไป บอกไปแล้วว่ากูแห้งร้ายไปหนากูตายก็ว่าจะหาถุง ไปนี่เพิ่มฮอด69 บาท เพิ่มฮอดบ้านเลขที่บาท โอ้ยเพิ่มฮอดหมูมันยืม ถามเก็บบ่เร็วนะหมู11อีกต่างหากเลย
ครับปู่
ตายบ่ลูกหลานพอตายเชื่อแน่นอนบาท ร้ายอือเรื่องเบาก็เบาม่วน
<laughs>
ร้ายเป็นไร งั้นพอเร็วๆเรื่อง
ท่านได้แล้วติปู่
ไปหาปูเรื่องสิได้เอาตัวใหม่เลย ก็จะพอว่าจะฟัง ฟังไปก่อนเรื่องฟังไปก่อน อันนี้แค่การเจรจาเรื่อง
ครับปู่
แค่การคุยกันนั้น ยังไม่ตกลงยังไม่ฟันธงเลยเนาะ
ครับปู่
เข้าใจเอารับขันก่อน